สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับเอสนาแกทางช่อง YouTube เอสนาแกแล้วก็ วัฒนาสุขเกษมนะครับ วันนี้ก็มา โปรโมทร้านนะครับสำหรับร้านของผม เป็นร้านขายอะไหล่ยนต์เก่านะครับ <coughs> ส่วนมากจะเป็น ปนๆกันไปนะครับ มีเยอะ นะครับจะมีเยอะ ส่วนมากก็จะแล้วแต่ซื้อได้นะครับโรงพักมั่งนะครับบ้านหรือว่า เป็นรถประมูลต่างๆนะครับ มีรถอุบัติเหตุก็มีนะครับรถชาวบ้านก็มีนะครับหรือว่าจะเป็นรถ ถูกชนถูกอะไรคนตายใส่ก็มีนะครับรับนะครับรับซื้อด้วยนะครับผม รับไม่ว่าจะเป็น ทุกสภาพนะครับซื้อหมดอันนี้ก็ Ford แอดป้ายนะครับแปดแปดอีคา บี สิบสาม Hyundai Sonata บี สิบเอ็ด ก็มีนะฮะ ตู้เย็นอีคาสีดอเทียบองเทียบอา มี Honda มีพวกนี้นะฮะ Toyota สามหกสามหก นะครับ รถใหม่ก็ซื้อนะครับรับซื้อเหมือนกันนะครับถ้ามีเล่มนะครับ ซื้อหมดนะครับคันนี้นะครับวีโก้วีโก้นะครับก่อนจะเป็นสมาร์ทนะครับปีศูนย์แปดนะตัวนี้ขายแล้วนะ คันนี้พรุ่งนี้ลูกค้าจะมาเอานะครับ แล้วก็มีขยงขยะนะครับมีเบาะเบอร์ที่จะขายนะครับ อันนี้ก็มีเข้ามาใหม่นะฮะเป็น <coughs> อีซูนะครับ ที เอฟ อาร์ นะ คันนี้สวยนะคันนี้ เครื่องนี้นิ่งนะคันนี้เครื่องโอเคครับผม เครื่องนี่ มีเล่มนะคันนี้ มีเล่มเป็นรถ รู้สึกจะเป็นรถใช้ในวัดนะ พอดีลูกศิษย์เขาไปทำอุบัติเหตุก็เลยซื้อคันใหม่นะครับเลยขายคันเก่าออกก็ สภาพเครื่องก็เป็นเครื่องเก้าสิบนะ เครื่องเก้าสิบแรง สองพันห้าร้อย นะครับมีแอร์ หม้อนงหม้อน้ำไม่แตกนะไม่ถึงนะคันนี้ ชนข้างนะครับด้านข้างนะครับไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ เสียงเครื่องนี่นิ่มนะครับเสียงเครื่องโอเคเลยนะครับ พอใช้ได้นะ เสียงเครื่องเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะครับ รีวิวนะครับนี่นะฮะเสียงเครื่องก็โอเคอยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ สตาร์ททีเดียวนะ มีไอนะฮะ ก็โอเคอยู่นะ ก็ใช้ได้นะครับ เรามาดูนี่นะครับเห็นไหมฮะ ไม่มีไอนะตัวนี้สวยนะครับไม่มีไอนะตัวนี้ ก็โอเคนะ พอได้อยู่ ตัวนี้ก็ไม่มีนั่นนะครับไม่มีไอนะครับเห็นไหม ก็โอเคอยู่นะ เป็น power นะครับ เป็นพวงมาลัย power นะคันนี้ รอบคันก็โอเคอยู่ เนาะ พอได้พอได้ นี่ก็เป็น อ่ายางบรรทุกไหมไม่ใช่นะครับ สนใจก็ติดต่อมานะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง สอง ศูนย์ สอง สอง หก เก้า เนาะ หลายๆอย่างที่มีอยู่ในร้านนะครับ ประชาสัมพันธ์แล้วก็บอกฮัลโหลโปกข่าวไปนะครับ อะไรทุกชิ้นนะครับ ถอดได้หมดนะ ถอดได้หมดนะครับ ไม่มีกั๊กนะครับ อะไรไม่ดีไม่ไม่ขายนะครับ โอ้อะไรไม่ดีไม่ขายเนาะ ก็จะไม่ขายกันนะครับ แต่ถ้าอะไรดีก็ขายนะครับ วันนี้เดี๋ยวพักก่อน เดี๋ยวปิดฝากระโปรงรถก่อนอ่ะได้ละพรุ่งนี้นะครับ <coughs> ก็จะเป็นการนะครับ ชั่งกิโลของดัสสันนะครับตำนานนะครับ รุ่นนี้ ตำนานจริงๆนะครับดัสสัน นะครับจะไม่รู้ว่ารุ่นอะไร แต่รู้ว่ารุ่นที่สรพงษ์สรพงษ์ไล่ยิงกันกับ นู่นแหละครับกรุงศรีวิไลแล้วมั้งไม่รู้แกดูอยู่ไหม ยางแตกนะครับบดมาเลยไม่ได้สนใจนะครับ เป็นท้ายมนนะครับ เป็นท้ายนี่ฮะตัวนี้ ก็โอเคอยู่ครับผม <coughs> อะไรต่างๆก็พอมีนะ ตาพงตาเพชรนะครับ อะไรจะเยอะหน่อยนะครับ เชฟนะครับตำนานนะคันนี้ที่ผมลง YouTube ครั้งก่อนนะครับ เอ่อ TikTok ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็รอนะครับชำแหละนะครับโคตรทุเรศนะผมบอกตรงๆนะคันนี้โอ้โห เจ้าของเสียสามหมื่นนะดุมใหม่นะตัวนี้ดุมดุมใหม่นะฮะ ดุมใหม่แล้วก็ปีกนกใหม่เห็นไหมฮะ ช่างนะฮะ <coughs> ไปทุบของเขา เพื่อผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมต้องทุบนะฮะเห็นไหมฮะจุดนั้นนะสนิมขึ้นทุบทำไม ผมไม่เข้าใจว่ามัน ของใหม่อะเนาะพูดถึงนะมันต้องมันต้องดัดตัวนี้เข้า ดูพวกทุบนะครับ <coughs> เป็นเรื่องราวที่แบบ <coughs> น่าสมเพชอ่ะเขาใช้แก๊สแต่พวกใช้ตู้เชื่อมเลย แต้มมาสักนะครับ ไม่ได้ว่ากันนะครับ อาชีพนะครับ ถ้าคิดว่าตัวเองนั่นก็ได้อยู่ สำหรับวันนี้นะครับ มีสายเข้าเดี๋ยว ต้องพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ